สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่ 1 ของทีม Elite SSC ครับ บทเรียนวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจจากอาจารย์สมคิด ลวางกูรตอนที่ 2 เปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป้าหมาย 5 ข้อนะครับที่อาจารย์สมคิด ลวางกูรตั้งไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป้าหมายข้อที่ 1 นะครับกูจะมีเงินล้านก่อนอายุครบ 25 ปีนะครับเราก็ต้องมาเช็คปมด้อยกันก่อนนะครับว่าปมด้อยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างทำไมเราอยากถึงมีเงินล้านก่อน อายุ 25 ปีนะครับ ที่ต้องลำบากแรนแค้นทุกทรมานมีอาหารกินเพียงแค่วันละ 2 มื้อ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงและไม่เคยกินอาหารเต็มท้องเลยแม้แต่วันเดียว นะครับ ปมด้อยแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเองครับไม่มีเงินนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับทุกๆวันที่อาจารย์สมคิด ลวางกูร นอนหนาวจนตัวสั่นทุกๆวันเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีผ้าห่มที่หนานะครับเพื่อที่จะ คลุมให้ร่างกายของเขานะครับอบอุ่นเขามีเพียงแค่จีวรของพระนะครับที่บางมากเลยนะครับทำให้เขารู้ว่าคนที่กำลัง หนาวตายตัวสั่นเนี่ย มีอาการเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเขาไม่มีเงินนั่นเองนะครับเงินสำคัญมาก เลยนะครับ เขาเลยจะเป็นจะต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่า กูจะมีเงินล้านก่อนอายุครบ 25 ปีนะครับ เป้าหมายข้อที่2นะครับเราก็คือ กูจะต้องทำงานอยู่บนเครื่องบินให้ได้นะครับก็ต้องมาเช็คปมด้อยกันก่อนนะครับว่า ทำไมเขาถึงอยากทำงานบนเครื่องบินนะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับที่เขาเป็นเด็กวัด นะครับ อยู่ในวัดนะครับก็มีหมามีแมวนะครับที่สกปรกนะครับเต็มวัดไปหมดเลยครับเขาจะต้องเช็ดขี้หมาขี้แมว นะครับและก็ต้องมาคิดกับตัวเองว่าทำไมงานที่เขาทำเนี่ยช่างต่ำต้อยขนาดนี้นะครับแล้วเวลานะครับเขาต้องมาล้างจานล้างชามครับตรงแม่น้ำนะครับแต่ละวันนะครับเขาก็จะได้เห็นเครื่องบินนะครับ มองผ่านฟ้าไปผ่านไปผ่านมานะครับมองเหมือน แมวเหมือนหมานะครับที่จ้องมองแต่ไม่เคยได้สัมผัสอยู่บนเครื่องบินสักทีนะครับเขาเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่ากูจะต้องทำงานอยู่บนสายการบินให้ได้นะครับเขาก็จะจินตนาการกันว่ามีแต่พวกคนรวยทั้งนั้นนะครับที่สามารถนั่งบนเครื่องบินได้แล้วก็ทำงานในสายการบินได้ด้วยอีกด้วยนะครับ อันนี้คือเป้าหมายข้อที่2ของเขานะครับ เป้าหมายข้อที่3นะครับกูจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ นะฮะปมด้อยของเขาก็คือนะครับในสายตา ของชาวบ้าน คนสุพรรณบุรีนะครับจะมองว่าเด็กวัดนะครับเป็นคนไม่ดี สกปรกขี้ลักขี้ขโมยนะครับเวลาไป อยู่ใกล้ๆ ชาวบ้านแต่ละบ้านนะครับ พวกหัวหน้าบ้านแต่ละท่านนะครับที่อยู่ในบ้านนั้นนะก็จะวิ่งขับไล่ไสส่งพวกเด็กวัดนะครับเพราะว่ากลัวจะเด็กวัดเนี่ยมารังแกลูกๆของเขานะครับ ขับไล่ไสส่งยิ่งกว่าหมาอีกนะครับถ้าให้เลือกระหว่างหมากับเด็กวัดนะครับเขาจะเลือกที่จะให้หมานะครับเข้ามาอยู่ในบ้านของเขานะมากกว่าเด็กวัดอีกนะครับเด็กวัดจะโดนดูถูกเหยียดหยามมาตลอดมาเลยนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนปมด้อยนี้นะครับเขาอยากจะมองให้ทุกคนนะครับนับหน้าถือตากับอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเขาก็เลยมีความฝันไว้ว่า เขาจะเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไม่มีคนไหนเลยนะครับพูดภาษาอังกฤษได้นะครับเขาอยากจะ ไปต่างประเทศนะครับแล้วก็จะพาฝรั่งนะครับมาท่องเที่ยวแล้วมาอวดว่าเขาเนี่ย เป็นคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษได้ในจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านเหล่านี้ครับจะต้องนับหน้าถือตากับเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะครับเขาจะต้องเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดสุพรรณบุรีได้จนได้นะครับ เป้าหมายข้อที่4นะครับจะต้องไปท่องเที่ยวต่างประเทศให้ได้นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็มีพระรูปหนึ่งนะครับเข้ามาจากกรุงเทพ เขาก็เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างร่ำรวยนะครับเขาก็ มาบวชเป็นพระนะครับ เขาก็เลยนำหนังสือแมกกาซีนอยู่เล่มหนึ่งนะครับเขาโชว์รูปหอไอเฟลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรก็ถามไปว่าไอ้นี่คือหออะไรเนี่ยเขาบอกว่าหอไอเฟลเขาก็ทำหน้างงๆพระรูปนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่า มันเป็นหอไอเฟลที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับอ๋ออาจารย์สมคิดบอกว่าอ๋อนี่มันเป็นรูปที่อยู่เมืองนอกนั่นเองนะครับเขาบอกว่าทำไมบ้านเมืองต่างประเทศเนี่ย มันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับประเทศไทยทำไมมันสกปรกกันอย่างนี้ล่ะ เขาก็เลยมีความคิดที่ว่าเขาจะเป็นจะต้องไปท่องเที่ยวต่างประเทศให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจข้อที่4นะครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงเป้าหมายข้อที่5นะครับกูจะต้องมีแฟนเป็นนางงามให้ได้ นะครับวันหนึ่งนะครับมีคนมานิมนต์พระไปฉันเช้างานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับของคนที่มีอันจะกินในหมู่บ้านเด็กวัดอย่างอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับต้องตามพระไปด้วยเพื่ออุ้มบาตรหิ้วปิ่นโตเอาอาหารจากบ้านงานกลับมาถวายพระตอนเพล พอขึ้นไปบนบ้านอ้าวเฮ้ยเจอเพื่อนเก่าที่เคยเรียนห้องเดียวกัน เป็นเพื่อนผู้หญิงไม่เจอกันมานานแล้ว อ้าวโอ้โห ต่างคนต่างตื่นเต้นดีใจก็เลยเมาส์แตก ยืนคุยกันสนั่นสั่นทุ่ง น้ำลายแตกฟอง โม้กันน้ำไหลไฟดับ คุยกันไม่หยุดปรากฏว่ามันเป็นลูกเจ้าของบ้านมีอาชีพเลี้ยงเป็ดและที่สำคัญคือรวยพอ เจ้าของบ้านนะครับเห็นลูกสาวเขานะครับยืนคุยกับอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับลูกสาวเจ้าของบ้านก็ รีบลากลูกสาวของเขานะครับยืนห่างๆจากอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับแล้วก็ได้ต่อว่า ทำไมจะเป็นจะต้องไปคุยกับเด็กวัดด้วยรู้ไหมว่าเด็กวัดเนี่ยยากจนล้านแค้นขนาดไหน มึงจะไปทำพันกับเด็กวัดได้ยังไงนะครับถ้าคุณคุยสนิทกับเด็กวัดนะครับถ้าเด็กวัดเนี่ยเอามึงไปเป็นเมียเนี่ย มีต้องถือ กะลาขอทานกันเหรอนะครับอาจารย์สมคิด ลวางกูรได้ยินคำนี้เจ็บปวด มากเลยทีเดียวนะครับ เขาก็เลยไม่อยากให้ พวกผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้ครับดูถูกเขานะครับเขาเลยตั้งเป้าหมายข้อที่5ว่า กูจะต้องมีแฟนเป็นนางงามให้จนได้ นะครับ โอเคตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ เปลี่ยนปมด้อยนะครับให้เป็นแรงบันดาลใจของอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเดี๋ยวผมจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆครับให้เพื่อนๆทำ การบ้านกันนะครับ เวิร์กช็อปก็คือให้เพื่อนๆนะครับคิดปมด้อยของเพื่อนๆออกมานะครับเป็น5ข้อและเปลี่ยนให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ และส่งมาถึงอีเมลของผมก็ได้นะครับเพื่อที่อยากให้ ผมนะครับตรวจดูว่า ปมด้อยของเพื่อนๆเนี่ยและเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยมีความสัมพันธ์ ที่ถูกต้องมากน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับ บทเรียนชุดที่2ของแรงบันดาลใจของอาจารย์สมคิด ลวางกูรผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่1ของทีม Elite SSC ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะติดต่อผมนะครับหรืออยากจะ ถาม เกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมสอนมาณวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ช่องทางนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ